โอเคฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่ ไหนไม่รู้นะไปหาน้องก่อน มันมีกลุ่มชวนไป เราก็จะโซโล่มั่วบ้านงานแม่งเลย <laughs> เออเจอกับอะไรบ้างนะเดี๋ยวไปรอชมบรรยากาศ ไปเลย เพื่อ พระเยซูเมื่อก่อนอยู่บนต้นตาล ตอนนี้อยู่บนเสาไฟซะแล้ว เฮ้ย คิดจะหักก็หักออกมา หลบหลุมด้วยกันเบิ้ลเครื่องเนี่ยนะก็บ้าไปแล้ว โอ้ยปวดไข่ ปึ๊ช เย็ดแค่นกนกเห็นนกไหม น่าเบื่อขี่อย่างนี้มันต้องแบบทักทายทุกคน เฮ้ยอย่างนี้ได้เหรอ เออก็เอาถือว่าคลิปนี้เป็นคลิประบายอารมณ์ไปแล้วกันนะฮะ บอกไป เออวัดท่างามไปทางไหน พี่วัดท่างามไปทางไหนอะครับ อ๋อโอเคเดี๋ยวผมลองนั้นดูขอบคุณมากพี่ เฮ้ยหมอบต่อ <laughs> ฮัลโหล
พี่ถึงไหนแล้วครับ
พี่อยู่ตรงไอ้ลุงโลดไพศาลอะตรงแถววงเวียนในวัดโบสถ์อะ
โอเคเดี๋ยวไปรับพี่
เออตรงตรงตรงหลังคาอะไรเมทัลชีตอะ
อ่าโอเคครับ
มันจะชุดเต็มไปไหนอ้า โอ้ยชุดชุดเต็มเลยเนาะ <laughs> ไปแบนไปแบนเล่นใช่ไหมไป
ไปลองขี่เล่นก่อนก็ได้พี่
ฟันเลื่อยมันจะแบนยังไงวะน่าจะกิ้งวะ
ผมไม่ถึงก็ลื่นเลยแล้วพี่
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู พี่สวัสดีครับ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 
คันนี้ใช่ไหมเราไปวิ่งในทุ่งนาป๊อปคันนี้ใช่ไหมเราไปวิ่งในทุ่งนาป๊อป
<laughs> อ่าจูเนียร์นี่จูเนียร์ เอาไอ้ป๊อปอัดป๊อปอัดป๊อปอืม พี่เล่นไหม <laughs> ดูดิเนี่ยยางฟันเลื่อย <laughs> โอเค งานตบตบอ๋อ <laughs> เมื่อกี้วืดเลยปืด
พยายามอย่ากำคลัตช์พี่
เออตอนจังหวะโค้งอะนะ
ห้ามกำเด็ดขาดเลย
เออ เขากำลังมันกันเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยตั้งสติกัน
จริงๆกลุ่มนี้ก็สร้างรถเองนักแข่งเยอะนะพี่
อืมที่โลกเราอะนะ
ที่โลกนักแข่งเยอะมาก
อันนี้ทำมาตั้งมากี่ปีแล้วอะ
ประมาณห้าหกปีได้อะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนยางก่อน เดี๋ยวไปเปลี่ยนยางก่อน <laughs> จะรอให้มันดอกหมดงั้นก็ไม่หมดหรอก <laughs> ไม่หมดหรอก นะครับ ไม่เอาเดี๋ยวป๊อปมันตามทันไปก่อนดีกว่า ไลค์แชร์ subscribe กับช่อง ผมชื่อสมชายด้วยนะฮะ โอ้ โอ้ขอโทษหนู